เริ่มเรื่องมานะฮะ บัคเขาก็จะเปิดต้อนรับเข้าสู่รายการของเขากับสกัดนะฮะ นั่นก็คือรายการ Ranger Station นั่นเองนะครับผมรายงานนี้มาจากเมือง Angel Grove แคลิฟอร์เนียนะครับ โดยบัคนะฮะเขาก็จะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็จะเล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันแรกของการบุกโลกของริต้าริพาซ่านั่นเองนะครับผม โดยวันนั้นนะฮะริต้าริพาซ่าแล้วก็สมุนของเธอเนี่ยบุกเข้าโจมตีโลก และที่แรกที่โจมตีนั่นก็คือเมือง Angel Grove นะครับผม ทุกคนเนี่ยตกอยู่ในความหวาดกลัวแล้วก็สิ้นหวังนะฮะ แต่แล้วนะฮะโลกก็ได้เหล่าผู้ที่มาเป็นฮีโร่ปกป้องพวกเขานั่นก็คือเหล่า Power Ranger นั่นเองนะครับผม พวกเขาคือใครกันนะฮะ พวกเขาได้รับพลังมาจากไหน และพวกเขาสามารถซ่อนหุ่นยนต์ยักษ์ขนาดนั้นเอาไว้ที่ไหนได้ยังไงกันนะฮะ บัคเนี่ยกำลังจะเล่าต่อนะครับผมว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยเนี่ยคืออะไร แต่ว่าสกัดเขาก็ขัดขึ้นมาก่อนนะฮะว่าอย่าลืมสมัครสมาชิกช่องกันด้วยนะ แล้วคนที่สมัครสมาชิกเนี่ยจะได้รับการฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับ Ranger Station ทุกสัปดาห์นะครับผม จนบัคเนี่ยต้องมาบอกว่าอย่าเพิ่งขัดคัดเลยคัด เอาไว้พูดตอนจบดิ จะมารีบพูดตอนนี้ทำไมวะ เอาไว้พูดตอนจบสิว่าไอ้เบือกประมาณนั้นนะฮะ บัคเขาก็เล่าต่อไปนะครับผมว่าเมื่อลิต้าและสมุนของเธอเนี่ยไม่สามารถเอาชนะพวกเรนเจอร์ได้สักทีนะฮะ สิ่งที่เธอทำนั่นก็คือการสร้างเรนเจอร์ของเธอเองขึ้นมานะครับผม ถูกแล้วนะฮะ นั่นก็คือ Green Ranger นั่นเองครับ บัคเขาก็เล่าต่อนะว่าทุกอย่างดูเหมือนจะแย่ลง เพราะว่าจากภาพวิดีโอบันทึกไว้เนี่ยไม่มีใครสามารถเอาชนะ Green Ranger แล้วก็หุ่นมังกรยักษ์ดราก้อนซอร์ดของเขาได้เลยนะครับผม ทุกอย่างมันจะสิ้นหวังนะฮะ แต่แต่แล้วนะครับผม อยู่ดีๆก็มีการพลิกล็อกนะฮะ พวกเรนเจอร์ชนะ สิ่งที่ทำให้บัคคิดว่าพวกเรนเจอร์ชนะเนี่ยก็นั่นก็คือโลกยังไม่ได้ตกอยู่ใต้การปกครองของลิต้านั่นเองนะครับผม แล้วพวกเขาก็เข้าสู่ยุคใหม่ฮะ ยุคที่ Power Ranger มี หก คนนั่นเองนะครับ บัคเขาพูดนะครับผมว่าเรื่องนี้มันเหมือนจะดี แต่ว่าประชาชนคิดยังไงกันบ้างล่ะ ไปฟังสัมภาษณ์กันครับ บัคนะครับเขาก็ไปสัมภาษณ์นักเรียนที่อยู่ใน Angel Grove High นะฮะ นอกจากบิลลี่และก็ทินนี่ที่รู้จักกับทอมมี่อยู่แล้วเนี่ย ส่วนมากความคิดเห็นจะไปในทิศทางเดียวกันก็คือยังไม่ไว้วางใจในตัวของ Green Ranger นะครับ แล้วบัคเขาก็มาสัมภาษณ์ ทอมมี่นะฮะซึ่งทอมมี่เองเนี่ยก็ตอบอะไรไม่ถูกกับเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าไอ้คนที่ถูกสัมภาษณ์ก็คือเขาและเขาก็คือ Green Ranger นั่นเอง แต่แล้วนะฮะคิมเบอร์รี่นะครับผมซึ่งเห็นแล้วว่าท่าทางสถานการณ์ไม่ดีเขาก็เลยมาช่วย พูดเพื่อจะให้บัคและสกัด แยกออกไปนะครับผม ทอมมี่แล้วก็คิมเบอร์รี่เนี่ยเขาก็มีจังหวะได้คุยกันนะฮะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแล้วเขาก็มีนัด ไป ดื่มกาแฟกันหลังจากที่เรียนเสร็จนะครับผม ตัดมาในส่วนของแซกและก็เจสันนะฮะแซกนะฮะเขา น่าจะไม่ได้นอนมานะครับผมนั่นทำให้เขาแอบหลับอยู่ในคลาสนะฮะนอกจากหลับธรรมดาแล้วเนี่ยไม่พอเขายังกลนด้วยนะฮะจนกระทั่งอาจารย์เนี่ยเขาต้องเรียก ให้แซกตื่นนะฮะแล้วก็จะจะลงโทษแซก ให้อยู่ เรียนพิเศษตอนเย็นนะฮะเจสันที่เข้ามาพูดเพื่อจะช่วยแซกเนี่ย อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าอ่า มิสเตอร์สกอตในเมื่อเธอมีความคิดเห็น มาก งั้นเธอก็อยู่ เป็นเพื่อนแซกเขาเลยแล้วกันนะ สุดท้ายนะฮะทั้งสองคนก็ต้องอยู่เรียนซ่อมพิเศษตอนเย็นด้วยกันทั้งคู่นะครับผม มาถึงช่วงพักนะครับผม แซกกับเจสันก็บ่นเรื่องที่ต้องเรียนซ่อมตอนเย็นนะฮะ แล้วบิลลี่กับทีนี่เนี่ยเขาก็วางแผนนะฮะว่าเย็นนี้เนี่ยเขาสองคนจะไปตรวจซ่อม กับดราก้อนซอร์ดนะครับผมที่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ดีๆดราก้อนซอร์ดก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ระหว่างนั้นนะฮะทอมมี่ที่เพิ่งเรียนจบมาเนี่ย เขาก็กำลังจะเดินมากินข้าวกับเพื่อนๆนะฮะแต่แล้วนะครับผม ออดก็ดังนะฮะทำให้ทุกคนเนี่ยต้องกลับไปเข้าเรียนกันหมดเหลือแค่ทอมมี่ต้องนั่งกินข้าวคนเดียวพร้อมกับ ร่างจำแลงของลิต้าที่คอยก่อกวนเขาอยู่ข้างๆนะครับ บัคและสกัตนะฮะเขาก็ยังคงทำรายการสัมภาษณ์ความคิดเห็นของคนในโรงเรียนต่อไปนะฮะแล้วก็มาถึงเจสันกับแซกนะครับผมโดยเจสันเขาคิดว่านะฮะถ้าเกิด Power Ranger เนี่ยไว้วางใจให้ Green Ranger เข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยนั่นแสดงว่า Green Ranger เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ไว้ใจได้นะครับผมคนเราเนี่ยควรจะให้โอกาส คนที่ทำผิดไปแล้วนะฮะถ้าเขามีโอกาสที่สองเนี่ยเขาจะต้องทำให้มันดีขึ้นเป็นที่แน่นอนนะครับ ตัดภาพไปที่ดวงจันทร์กันบ้างนะฮะ ลิต้าเนี่ยเขากำลังคุยกับเหล่าลูกสมุนของเขานั่นก็คือสกอร์ปิน่า บาบูนแล้วก็สควอตนะฮะว่า แผนการ ที่จะทำกับสิ่งที่สกอร์ปิน่าเพิ่งไปเอามาจากแม่น้ำเนี่ย จะทำอะไรนะครับผมตอนนี้นะฮะสิ่งนี้ยังมีพลังไม่มากพอนะฮะเราต้องรวบรวมพลังก่อนเพื่อที่จะสามารถทำให้มันทำงานแล้วก็ เปลี่ยนเกมให้พวกเธอมีสิทธิ์ที่จะชนะ ในสงครามครั้งนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ กลับมาที่โรงเรียนนะฮะเจสันกับแซกเนี่ยที่กำลังโดนกักตัวอยู่เขาก็คุยกันนะครับผมเจสันเขาก็ถามแซกนะฮะว่าเฮ้ยนายมีปัญหาอะไรในใจหรือเปล่าทำไมนายดูจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย แซคเขาก็ตอบนะฮะว่ากำลังคิดถึงเรื่องที่บัคพูดอยู่นายคิดว่ายังไงล่ะ ตัวของแซคเนี่ยเขาก็ชอบทอมมี่นะแต่ว่า เราจะไว้วางใจเขาได้หรือเปล่า เจสันก็ตอบนะฮะว่าซอดอนยังไว้ใจเขาเลย หากพวกเราไม่เชื่อใจเขาได้เนี่ย เราจะไปเชื่อใจใครได้อีกจริงไหมฮะ แล้วจู่ๆนะฮะทอมมี่กับคิมเบอร์รี่เนี่ยก็กำลังต่อสู้กับพวกดินเหนียวเพื่อปกป้องชาวเมืองอยู่นะครับผม ซอดอนนะฮะเขาก็ชมว่า ทอมมี่กับคิมเบอร์รี่เนี่ยทำได้ดีมากนะฮะแต่ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดลงแล้วนะครับผมพวกเขาต้องคิดให้ดีว่าจะทำยังไงกันต่อไปนะฮะทอมมี่เนี่ยเขาก็เลยพยายามนำทางพวกชาวบ้านนะฮะให้หนีไปในทิศทางที่เขาคิดว่า ทางน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับผมแล้วชาวบ้านก็ตามเขาไปนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางที่ทอมมี่เขาเลือกเนี่ยจะไม่ใช่เส้นทางที่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเส้นทางนั้นอ่ะมีพวกมนุษย์ดินเหนียวเนี่ยจำนวนมหาศาลดักรออยู่นะครับผมทอมมี่เนี่ยเขาก็พยายามจะต่อสู้เพื่อปกป้องชาวเมืองเอาไว้นะฮะแต่ว่า สุดท้ายเขาก็ปกป้องเอาไว้ไม่ได้เพราะว่าพวกมนุษย์ดินเหนียวเนี่ยมันมีจำนวนมากเลยนะครับผมกระทั่งตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่สามารถหลุดออกมาจากการถูกลุมโจมตีของพวกมนุษย์ดินเหนียวนะฮะแล้วก็มีลิต้าที่คอยซ้ำเติมเขาอยู่ว่า เธอเนี่ยมันชำนาญอยู่แล้วเรื่องนี้เรื่องทำให้พวกเขาผิดหวังนะครับ และแล้วนะฮะเหตุการณ์ก็เฉลยว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้ เป็นเพียงการซ้อมเท่านั้นนะครับผมทอมมี่เนี่ยก็โทษตัวเองนะฮะว่าที่ภารกิจมันล้มเหลวในวันนี้เป็นความผิดของเขานะครับผมคิมเบอร์รี่เนี่ยเขาก็ปลอบใจทอมมี่นะฮะว่าไม่เป็นไรหรอกยังไงพวกเขาก็เอาชนะ การซ้อมครั้งนี้ไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งไอการซ้อมครั้งนี้พวกเขานัดกันไว้แล้วตั้งแต่ตอน เจอกันที่โรงเรียนแล้วนะครับ ซอดอนเขาก็ชมทอมมี่นะฮะว่าที่ทอมมี่ทำเนี่ยมันดีมากแล้วนะแต่ทอมมี่เองก็ยังไม่พอใจแล้วก็ขอซ้อมใหม่เพียงคนเดียวนะฮะทำให้นัดไปกินกาแฟของทอมมี่แล้วก็คิมเบอร์รี่เนี่ยล่มไปนะครับ หลังจากการฝึกซ้อมเสร็จแล้วนะฮะทอมมี่เขาก็กลับมานอนคิดที่บ้านนะฮะว่าการเป็นเรนเจอร์เนี่ยมันมีความหมายอะไรสำหรับเขาหรือเปล่านะครับผม แล้วก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นมานะฮะว่างั้นก็อย่าคิดให้มันมากไปกรีนเรนเจอร์เพราะเวลานั้นน่ะมันเหลืออยู่แค่ไม่กี่นาทีแล้ว ปรากฏเป็นตัวสกอร์ปิน่าที่บุกเข้ามาโจมตีทอมมี่ถึงที่บ้านของเขาเองเลยนะครับ
แม้เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะฮะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่าทอมมี่จะสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้ยังไง ถ้าชอบยังไงนะอย่าลืมติดตามกันตอนต่อไปเร็วๆนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ